แซ่บอิโหย๋ยต้มเส้นอุดร
มีอ่อมน่องงัวแล้วก็มีซอยจุ๊ซอยจุ๊คาเขียงค่ะ
ซอยจุ๊คาเขียง ถ้าเป็นประเภทซอยจุลาบก้อยนี่มีหมดนะครับมีอ่อมน้องวัวก็มีอันนี้ตับนะครับ ตับคำยังไงนะครับเนี่ย โอ้มา โอ้ เนี่ย หอมมะนาว ไม่หวานมากปลาร้าอร่อยครับไม่มีกลิ่นคาวเลยปลาร้า ยำมาดีแต่สำหรับบิวนะสำหรับผมต้องเปรี้ยวนิดนึงไม่อยากทนหวานไปนิด
บิวต่ายไทเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นึกอยากจะกินต้มเส้นนะครับต้มเส้นที่เป็นต้มเส้นสูตรอุดรผมเสิร์ชหาใน Google นะครับแทบจะไม่เจอเลยมาเจอร้านเดียวคือร้านอิโหย๋ยต้มเส้นอุดรนะครับแซ่บอิโหย๋ยต้มเส้นอุดรวันนี้ผมก็เลยมาที่นี่เลยครับที่แถวแถวดอนหัวล่อนะแต่เนาะแถวแถวดอนหัวล่ออมตะชลบุรีเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะปักพิกัดทิ้งไว้ให้ถ้าใครๆสนใจอยากจะมาที่นี่ผมอยากจะกินต้มเส้น หลายวันแล้วครับนึกอยากจะกินก็เลยว่าอยากจะลองมากินที่นี่ร้านนี้เท่าที่ดูนะครับเท่าที่เสิร์ชดูใน Google เนี่ยมีทั้งอาหารอีสานทั่วไปด้วยนะครับมีต้มเส้นก๋วยจั๊บญวนด้วยและที่สำคัญนะครับเป็นชุดเสิร์ฟของ ซอยจุเขาจะให้เขียงให้เนื้อมาให้เราหั่นเองด้วยแต่จะเป็นยังไงนั้นเราต้องไปถามดูว่าร้านเขาขายยังไงไปครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันว่าร้านนี้จะเด็ดจะอร่อยขนาดไหนอยากกินครับก็เลยมาแซ่บอิโหย๋ยต้มเส้นอุดรไปครับเดี๋ยวไปลองชิมรับชิมรับชมพร้อมกันเลยฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับไปครับไปเดี๋ยวไปชิมด้วยกันครับไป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  เข้ามาด้านในก็บรรยากาศดีนะครับ ตอนกลางวันที่ผมมานี่ก็คือลูกค้าจะไม่เยอะนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่7โมงนะครับถึง3ทุ่มนิดๆนะ และที่นี่ก็มีหมูกระทะด้วยนะครับ เป็นหมูกระทะบุฟเฟ่ต์เนี่ยเท่าที่ดูก็บรรยากาศอย่างดีเลย มาครับ เดี๋ยวไปลองสั่งดูนะครับ <laughs> ว่าร้านนี้จะมีต้มเส้นมีอะไรน่ากินน่ากินมั่ง เดี๋ยวเราไปรอชมรอชิมพร้อมกันครับ เอาแนะนำเมนูอาหารหนะครับ
ของหนู ค่ะของหนูจะเป็นก้อยเป็นลาบ มีอ่อมหนองงัวแล้วก็มีซอยจุ ลวกจิ้ม
ไอ้ที่ซอยจุนี่ผมเห็นเป็นอยู่ในรีวิวเขาเป็นถาดเป็นถาดใช่ไหม
เป็นถาดแล้วก็มีซอยจุคาเขียงค่ะ
ซอยจุคาเขียง
จ้า
ราคาเท่าไหร่ครับน่ะ
ราคา260ค่ะ คาเขียง้ค่ะ
โอ จุคาเขียง 260
ถ้าเป็นถาด 200ค่ะ
ถ้าเป็นถาด 200อุ้ยเดี๋ยวผมเอาจุซอยคาเขียงดีกว่านะน่าได้
200ค่ะ
แล้วแต่
เนื้อเพิ่งมาวันนี้เลยนะคะ
<laughs> เนื้อเพิ่งมาเนาะ
ใช่ไหม
จ้าเนื้อมาแล้วจ้ะ
ครับ ร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ7 โมง
เปิดเราจะเปิดขายใช่ไหมตอน7:30ได้ขายค่ะ
อ๋อ7:30นะครับ
จ้ะปิด 2 ทุ่มค่ะ
ได้ขาย ปิด2 ทุ่ม
จ้า
ผมบอกเวลาผิดแล้วเมื่อกี้
เมนูแนะนำอะไรนะต้มเส้นเหรอ
ต้มเส้นอุดรค่ะ
อ๋อ
เมนูแนะนำ
ก็ต้มข้าวเปียกแต่ปกติ
ต้มเส้นอุดรตีนไก่
จ้า จ้า
ใครมาต้องกินใช่ไหมต้มเส้นอุดร
จ้าจ้าใครมาต้องกินต้มเส้นอุดรค่ะ
<laughs> เป็น signature ของร้านนี้
เอาไหมปลาต้มเส้นอุดรตีนไก่
เหมือนชื่อร้านเลย ผมถามอย่างหนึ่งหน่อยสิคำว่าอีโยยเนี่ยแปลว่าอะไร
คำว่าอีโหยก็คือไอ้เจ้เพิ่นเป็นคนอุดรแล้วก็
คนอุดร
มันสิเป็นแบบต้นตำรับของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เลยเอาตั้งเป็นชื่ออีโหยซื่อๆครับ
อ๋อมันบ่มีความหมายมั้ครับ
บ่มีความหมายครับแค่เป็นชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นตั้งเป็นอีโหยครับคือแบบว่า
อ๋อก็เลยเป็นอีโยย
คนที่เพิ่นเคารพมานะเพิ่นมาตั้งเป็นชื่ออีโหยครับ
ที่นี่จะเป็นอาหารอีสานนะครับส่วนใหญ่จะมีเป็น signature ของทางร้านนี่ก็คือเป็นต้มเส้นอุดรต้มเส้นอุดรดังนะครับถ้าบอกว่าต้มเส้นเนี่ยคือแถวอุดรนี้ดังเลยก็คือเป็นวุ้นเส้นนั่นแหละครับเป็นวุ้นเส้นแล้วมาต้มกับน้ำแต่แช่กับน้ำนานๆนี่ก็คือจะไม่เปื่อยครับเส้นจะไม่อืดไม่เปื่อยไปกว่านี้
อุดร อันเนี้ย
นี่แหละครับคือเอกลักษณ์ของคำว่าต้มเส้นอีสาน
ไม่เอา ไม่เอา หนวด
เดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับ รสชาติของน้ำซุปเป็นยังไง นี่เลย อร่อย
เป็นไง
รสชาติจะมีหวานๆเค็มๆนะ นิดๆเค็มๆไปปลายๆ หวานๆหอมสมุนไพรครับ เครื่องคล้ายๆเครื่องพะโล้แหละ
อย่างต่ายกินนี่ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าต่ายกินไม่ต้องปรุงเลย แต่บิวเนี่ยต้องปรุง เดี๋ยวขอไปปรุงก่อนนะครับ
A few moments later.
ตอนเที่ยงอย่างเงี้ยอากาศก็จะร้อนๆหน่อยนะ แต่โต๊ะเขาก็มีพัดลมนะครับ บริการพัดลมมีอย่างดี ช่วงเย็นๆนะครับ คนถึงจะเยอะที่นี่ เดี๋ยวชิมดูก่อนเลย โอ้โหอยากกินมานานแล้วเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ชิมเส้นเลยนะครับทีเนี้ย เส้นยาวนุ่มครับโอ้อร่อย อร่อยเลย ตอนปรุงระวังด้วยนะครับพริกเขาเผ็ดมากเลย ใส่น้อยๆก่อน เนี่ยครับก้อนเลือด เนี่ย <laughs> โอ้ อร่อย ชามนี้50 บาทนะครับ พิเศษ60นะลูกชิ้น อันนี้ก็คงเป็นลูกชิ้นไก่ครับ เนี่ย อร่อย ลูกชิ้นไก่ก็ได้เลย
กินตีนสิ
<laughs> ยังไงเนี่ยบอกให้กินตีน
ตีนเริ่มเลย
กินตีนตีนมาเริ่มแล้ว ดูสิ จะรูดได้ไหม
เปื่อยไหม
เปื่อย เปื่อย เอาลิ้นดุนๆก็พอ อีกคำ อีกคำเส้นอีกคำ อร่อย สมอยากกินครับ <laughs> เกลี้ยงครับแป๊บเดียว <laughs> ด้วยความหิว
ทางร้านเรามีอ่อมน่องวัวและก็ซั่วน่องวัวค่ะสองแบบจ้า
สองแบบเนาะ
จ้าสามซอยจุ๊ด้วย จุ๊น่องวัว
นี่อ่อมน้องวัวนะครับ
จ้า
หากินยากกันเนาะ
จ้ากับจุ๊ด้วยค่ะ
ครับผม เนี่ยครับอ่อมน้องวัว หากินยากนะเขาก็จะอ่อมใส่ผักอีเลิศผักอีเลิศหรือใบชะพูอะครับ
หอม
เนี่ย หอมไหม
อืม
จอมใส่เลือดให้ข้นๆหน่อย เนี่ยไข่สามัน เดี๋ยวต้องลองชิมนะ มันร้อนนะครับต้องเป่าก่อน ร้อน <laughs> เมียไม่ตบมุกให้เลย ไปครับ อร่อย
อร่อยไหม
ร้อน <laughs> เด็ดครับ
ทานไหม
อร่อย ทำดีเลยรสชาติเหมือนบ้านนอกเราเลยก็ยังบ้านนอกเขาเลยครับ ออมหนังวัวเนี่ยหากินยากนะน้ำตาแตก โอ้เด็ด เดี๋ยวเราจะมาหั่นซอยจุคาเขียงนะครับนี่เนี่ย เซตที่เขาให้มานะครับก็จะมีนะเป็นดอกจอกมีผ้าขี้ริ้วแล้วก็นี่ก็คือตับแล้วก็เนื้อนะครับผักกับแกล้มก็มีประมาณนี้แล้วก็จะให้น้ำจิ้มมาเรียบร้อยนะครับเป็นเซตซอยจุ
ได้เยอะเลยเนาะ
นี่เลย เดี๋ยว ขอมาหั่นก่อนพี่น้องเห็นแล้วอยากกินขนาดอยากกินประมาณนี้นะ ขออยากใส่มือนะครับใส่มือหั่นก่อน นี่แหละ คำหน่อยคำใหญ่ก็แล้วแต่เลยนะครับทีนี้ใครอยากได้ซอยจุชิ้นใหญ่ก็เอาตามนั้นชิ้นเล็กก็ว่ากันไป
เหมือนเราทำกินอยู่บ้านเลยนะ
เหมือนเราทำกินอยู่บ้านไงมากับพรรคพวกได้นะครับมากับพรรคพวกได้เลยเอาพรรคพวกมานั่งซอยจุกินออกกะมานี่สบายสบายเลยล่ะถ้าเป็นประเภทซอยจุลาบก้อยนี่มีหมดนะครับมีอ่อมน้องวัวก็มี ที่นี่เนี่ยเรามาหั่นกินเองนะครับอยากได้ชิ้นใหญ่ก็ทำชิ้นใหญ่ อยากได้ชิ้นเล็กก็ทำชิ้นเล็กกินไม่หมดห่อได้นะครับเนี่ยตับเด้งๆเลยสวยๆเลย
ก็ได้เยอะเลยอ่ะ
ตับมีให้มาเยอะเลย โอ้โหเนี่ยครับตับสดๆเลยนะ ทุกคนวันนี้น้องเขาบอกว่าได้ตับแบบสดๆมาเลยนี่หั่นบางๆพอก่อนนะครับถ้ากินไม่หมดเราค่อยห่อ โต๊ะกับกระเดื่องกระเดื่องแน่อยู่
อืม
โอ้โห
ขาไม่เท่ากัน
เนาะเดี๋ยวผมจะขออนุญาต โซยกับแจ่วเลยให้ดูเลย นี่ครับมาชิมก่อนเลย
สีน้ำจิ้ม
สีน้ำจิ้มน่ากินไหม
อืม
<laughs> ซอยจุ ขมครับ
ขมไหม
ขมดี ผมตายบ่เอาเรื่อง โอ้
นี่ตับ
เดี๋ยวคำ อันนี้ตับนะครับ ตับคำยังไงนะครับเนี่ย โอ้มา ตับหวาน
แซ่บหลาย
ถูกใจ โอ้ ผ้าขี้ริ้วนะ ใส่กับเนื้อนี่ นี่ โอ้โห กรุบเลยครับ อู้เด็ด ได้บักสองเศร้าน้ำแนงนักน้อยก็จะดีครับ พูดตายอร่อย ขออีกคำก่อน เด็ดจริงๆ <laughs> ตายซอยจุ๊ขั้นเทพเลย ยังดี
ตับ
ขอตับสักคำก่อนครับ <laughs> ก่อนสิไปรีวิวอันอื่น ให้สาวต่ายรีวิวพวกตำนะครับ
มา
เนี่ย สด นิ่ม สุดยอดครับ เด็ดๆให้ต่ายชิมบ้างทีนี้
เดี๋ยวชิม ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรมจานนี้เท่าไหร่อ่ะ
150
150นะครับ โอ้โหเนาะ เป็นไง เต็มปากเต็มคำนะหอยตัวเบอเริ่มเลยนะ
หอยเด้งๆอร่อย
เด้งๆอร่อยนะ
ใช่
ยำมาดีนะ ยำพริกเผานะครับเนี่ย สูตรเนี้ย
กินอีกคำหนึ่ง
เด็ด very good เดี๋ยวชิมตำนะครับ
อันนี้ตำเหลา เหลาหอยแครงหมึกกุ้งสด
ตำเหลาหอยแครงหมึกกุ้งสด
ใช่
จานนี้เท่าไหร่นะ
150เหมือนกัน
150เหมือนกัน นี่ครับ
หนวดหมึก
เป็นไง
อร่อย
น้ำปลาร้าเป็นไงอ่ะ
ไม่มีกลิ่นอร่อยอ่ะหอม
อร่อยนะ
ใช่
ชิมกุ้งสดๆ
นี่กุ้ง
เด้ง
เด้ง
สู้ฟันเดี๋ยวผมชิมมั่งดีกว่า เห็นต่ายชิมแล้วก็อยากจะกินอย่างแรกๆเนี่ยทีเด็ดต้องอยู่ที่ปลาร้าครับประเภทตำนี้ต้องปลาร้าทั้งนั้นนะ ปลาร้าเด็ดนี่มีชัยไปกว่าครึ่งครับเดี๋ยวชิมดู หอมมะนาว ไม่หวานมากปลาร้าอร่อยครับไม่มีกลิ่นคาวเลยปลาร้าไม่มีกลิ่นตุเนาะใช้คำว่านัวครับนัวเลย อร่อยสั่งเอาแต่อะไรเอาแต่หนวดเนาะ หมึกกรอบๆเด้งๆเลยอร่อยเดี๋ยวชิมหอยนางรมนะครับ ผมต้องชิม ยำมาดีแต่สำหรับบิวนะสำหรับผมนะต้องเปรี้ยวนิดนึงไม่ออกโทนหวานไปนิดเดี๋ยวนั่งกินยาวๆครับ ร้านอีโหยแซ่บเส้นอุดรเนี่ยก็คืออยู่หลังวัดดอนเลยนะครับผมจะปักพิกัดทิ้งไว้ให้ตรงนี้เลยหลังวัดดอนครับชมคลิปจนจบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวเราจะไปกินที่ไหนจะไป รีวิวอาหารที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับไม่หมดก็ห่อได้นะ
ไม่ให้ตะเขียงนะ
<laughs> เอาฝากร้านหน่อยเร็วฝากร้านหน่อย เอาฝากร้านหน่อย
เป็นร้านต้มเส้นอุดรครับพี่ร้านจะอยู่ที่หลังวัดรอนชื่อร้านแซ่บอิโหย๋ยพี่ต้มเส้นอุดร